เจาะลึกข้อมูลวิเคราะห์ทันเหตุการณ์ไปกับ สี่สิบสี่ เอ็น เอ็น Thai Podcast
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ สี่สิบสี่ เอ็น เอ็น Thai Podcast วันนี้เรามีเรื่องมาวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราหยิบขึ้นมาพูดเป็นข้อมูลเชิงวิเคราะห์เท่านั้น ไม่ได้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะยังจำกันได้ดีเลย แล้วก็ยังคงทิ้งคำถามคาใจเอาไว้ นั่นก็คือกรณีที่สหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขยายมาตรการห้ามเดินทางเข้าประเทศ
อ๋อ เรื่อง travel ban ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วปรากฏว่าดันมีชื่อของสปบลาวติดอยู่ในรายชื่อนั้นด้วย ซึ่งเอ่อเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก
ใช่ครับ ประหลาดใจมากเพราะว่าถ้าเราดูประเทศอื่น ๆ ใน list เดียวกัน ส่วนใหญ่มักจะเป็นประเทศที่มีความขัดแย้งภายใน หรือถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับการก่อการร้าย
ค่ะ
แต่ลาวเนี่ยดูเหมือนจะเป็นชื่อที่โดออกมาเลย ไม่เข้าพวกเลยจริง ๆ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีว่าทำไมทำไมต้องเป็นลาวด้วยเหรอครับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยหรือเวียดนามกลับไม่โดน
นั่นนะสิคะ ภาพจำของคนส่วนใหญ่ที่มีต่อลาว คือประเทศที่สงบสุข ไม่ได้มีปัญหาความมั่นคงที่รุนแรงจนน่าเป็นเป้าสายตาของสหรัฐขนาดนั้น วันนี้เราเลยจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวกันดู จากข้อมูลที่มีว่าเบื้องหลังการตัดสินใจที่มันดูแปลกๆนี้ คืออะไรกันแน่ แล้วผลกระทบของมันลึกซึ้งแค่ไหน
ครับผม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการมองให้ทะลุเหตุผลที่เขาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แล้วไปสำรวจกันว่ามันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อืม
แล้วไอ้เจ้ากลไกที่ว่าเนี่ยมันส่งแรงกระเพื่อมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ได้ยังไงบ้าง
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ทำเนียบขาวให้เหตุผลอย่างเป็นทางการว่า เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ป้องกันบุคคลที่เป็นภัย ซึ่งก็เป็นเหตุผลมาตรฐานที่ใช้กับทุกประเทศในลิสต์นะคะ
ใช่ครับ เป็นเหตุผลกว้างๆ
แต่พอมาใช้กับลาวมันฟังดูไม่ค่อย ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่เลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ หรือไปดูสถิติต่างๆ เนี่ย สปปลาวไม่เคยเป็นแหล่งที่มาของผู้ลี้ภัย หรือผู้อพยพผิดกฎหมายจำนวนมากที่มุ่งหน้าไปสหรัฐเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีดำว่าสนับสนุนการก่อการร้าย พูดง่ายๆก็คือ โปรไฟล์ของลาวเนี่ยไม่ตรงกับเหตุผลด้านความมั่นคงที่สหรัฐยกขึ้นมาอ้างเลยแม้แต่น้อยครับ
หรือว่ามันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ เป็นการลงโทษลาวในประเด็นอื่นที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ
เช่นเรื่อง
เช่นเรื่องที่ลาวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ อะไรแบบนี้
อืม นั่นเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็มีหลายคนคิดไปในทิศทางนั้น แต่ว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ดูเหมือนว่าคำตอบอาจจะซับซ้อนกว่านั้น แล้วก็เป็นเรื่องเอ่อเชิงเทคนิคมากกว่าที่เราคิด
เชิงเทคนิค
ครับ มีแนวโน้มสูงมากว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้พุ่งเป้ามาที่ลาวโดยตรง ว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ลาวบังเอิญไปตกอยู่ใต้โอนเวนของนโยบายที่มันกว้างกว่านั้น
ตกอยู่ใต้อวนหมายความว่ายังไงคะ
ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ แทนที่จะเป็นการเล็งเป้าไปที่ปลาตัวใดตัวหนึ่ง มันเหมือนกับการลากอวนขนาดใหญ่ที่มีตะข่ายถี่มากๆ ไปทั่วทั้งมหาสมุทรเลย
อ๋อ
ทีนี้ปลาตัวไหนก็ตามที่ไม่ผ่านเกณฑ์ของขนาดตะข่าย ก็จะถูกจับขึ้นมาทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ในกรณีนี้ อวนก็คือชุดเกณฑ์การประเมินเชิงระบบ ที่รัฐบาลทรัมป์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับทุกประเทศทั่วโลกครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่การตัดสินใจแบบเฉพาะเจาะจง แต่เป็นผลลัพธ์จากกระบวนการที่เป็นระบบมากกว่า
ใช่ครับ
แล้วเกณฑ์ที่ว่านี่มันหน้าตาเป็นแบบไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ เกณฑ์เหล่านี้มักจะเป็นเรื่องทางเทคนิคล้วนๆ ที่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้รับรู้กันเท่าไหร่ อย่างเช่น หนึ่ง ความร่วมมือในการรับตัวพลเมืองของตนกลับประเทศ
ค่ะ
คือเมื่อคนคนนั้นทำผิดกฎหมายแล้วถูกศาลสหรัฐสั่งเนรเทศ ประเทศต้นทางก็ต้องรับกลับไป สอง คือมาตรฐานของเอกสารเดินทาง อย่างเช่นหนังสือเดินทาง
อืม
ต้องมีคุณสมบัติความปลอดภัย ตามที่สหรัฐกำหนด เช่น เป็น e-passport ที่มีชิปข้อมูลชีวภาพอะไรแบบนั้น
แล้วก็
สาม อันนี้สำคัญเลย คือความร่วมมือในการแบ่งปันข้อมูลด้านความมั่นคง และข้อมูลพลเมืองตามที่สหรัฐร้องขอครับ
เข้าใจแล้ว คือเป็นเรื่องความร่วมมือด้านข้อมูลและความปลอดภัยเป็นหลักเลย ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานั้นลาวอาจจะยังทำไม่ได้ตามเกณฑ์ใหม่ที่เข้มงวดปุบปับของสหรัฐ
ถูกต้อง
ก็เลยถูกจัดเข้ากลุ่มประเทศที่ถูกแบนไปโดยปริยาย
แนวโน้มเป็นไปในทิศทางนั้นสูงมากครับ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากเดิมที่เราอาจจะมองว่าสหรัฐจงใจเล่นงานลาว กลายมาเป็นลาวตกเป็นผลข้างเคียงจากนโยบายภายในของสหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งถึงแม้เจตนาจะต่างกัน แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับลาวในเวทีโลก มันมันก็เลวร้ายไม่ต่างกันเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังจะเป็นเรื่องระบบราชการหรืออะไรก็ตาม แต่พาดหัวข่าวทั่วโลกมันออกมาว่าลาวถูกสหรัฐแบน ภาพลักษณ์มันเสียหายไปแล้ว ผลกระทบในเชิงการทูตและเชิงสัญลักษณ์นี่ต้องรุนแรงมากแน่
รุนแรงมากครับ ในลูกการทูตเนี่ยภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือคือสิ่งสำคัญที่สุด
ๆ อืม
การถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่ถูกแบนเต็มรูปแบบ มันเหมือนกับการถูกตีตรากลางเวทีโลกว่าประเทศของคุณไม่ได้มาตรฐานหรือไม่น่าไว้วางใจ
โห
แม้จะไม่ได้หมายถึงการตัดความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับ แต่มันก็ทำให้บรรยากาศความร่วมมือต่างๆ มันเย็นลงอย่างฉับพลันเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ โครงการความร่วมมือต่างๆ ที่เคยคุยกันไว้อาจจะชะงักงัน การเจรจาเรื่องใหม่ๆ ก็คงเกิดขึ้นได้ยากขึ้น มันส่งผลกระทบไปถึงรากฐานของความสัมพันธ์เลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในระดับประชาชน
ถูกต้องครับ ประเด็นเรื่อง people to people connections หรือการเชื่อมโยงระหว่างผู้คนเนี่ยแหละครับ คือส่วนที่รับผลกระทบหนักที่สุด แล้วก็จะส่งผลเสียในระยะยาวมากที่สุดด้วย
ค่ะ
เราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องนักท่องเที่ยวที่ลดลงนะ แต่มันคือการตัดขาดเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ทั้งหมดเลย
ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเส้นเลือดฝอยที่ว่านี้มีอะไรบ้าง
มีหลายอย่างเลยครับ หนึ่งคือ โครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษา อย่างเช่นทุนฟูไบรท์
อ๋อ ทุนดังเลย
ครับ ที่เคยเป็นเครื่องมือสำคัญของสหรัฐในการสร้างเครือข่ายแล้วก็อิทธิพลเชิงบวก ในต่างแดนมานานหลายสิบปี นักศึกษาอาจารย์นักวิชาการจากลาวไม่สามารถเดินทางไปสหรัฐได้ง่าย ๆ อีกต่อไป
อืม
มันคือการปิดประตูใส่คนรุ่นใหม่ที่จะเป็นผู้นำของประเทศในอนาคตเลยนะ
พอคนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสไปสัมผัสวัฒนธรรมหรือระบบการศึกษาของสหรัฐ เขาก็จะหันไปหาทางเลือกอื่นแทน
ใช่
เช่น จีนหรือรัสเซีย ซึ่งในระยะยาวมันคือการเปลี่ยนทิศทางความคิดของคนทั้งเจเนอเรชันเลย
นั่นคือผลกระทบที่น่ากลัวที่สุดครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของภาคประชาสังคม องค์กร เอ็น จี โอ ที่ทำงานร่วมกันก็จะทำได้ลำบากขึ้น การแลกเปลี่ยนบุคลากรภาครัฐเพื่อดูงานหรือฝึกอบรมก็หยุดชะงัก
ทุกอย่างหยุดหมดเลย
ครับ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ อย่างการที่ครอบครัวจะเดินทางไปมาหาสู่กันก็ทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันบ่อนทำลายความเข้าใจและความไว้เนื้อเชื่อใจ ระหว่างคนของทั้งสองชาติอย่างช้าๆ แต่ลึกซึ้งมากครับ
ฟังดูแล้วมันเหมือนการตัดสินใจระยะสั้นที่สร้างแผลเป็นระยะยาวเลยนะคะ จากนโยบายที่อาจจะเกิดจากเหตุผลทางเทคนิคแท้ๆ กลายเป็นเครื่องมือที่ตัดขาดความสัมพันธ์ในระดับรากหญ้าโดยไม่ตั้งใจ
ใช่ครับ และมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อไปว่า แล้วในเมื่อความสัมพันธ์มันเย็นลงแบบนี้ ทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป ลาวจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง แล้วสหรัฐได้อะไรเสียอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
นั่นสิคะ ในระยะสั้นเราพอจะเห็นภาพไหมคะว่าเรามีท่าทีอย่างไรต่อเรื่องนี้
ในระยะสั้นตามสไตล์การทูตของลาวที่เน้นความสุขุมและระมัดระวังนะครับ เราจะไม่เห็นการออกมาตอบโต้แบบแข็งกร้าว หรือประณามสหรัฐอย่างรุนแรงในเวทีสาธารณะ
อืม
แต่จะเป็นการทำงานอย่างเงียบๆ ผ่านช่องทางการทูต พยายามเจรจาเพื่อหาทางแก้ไข ทำความเข้าใจว่าต้องปรับปรุงตรงไหนถึงจะหลุดออกจากบัญชีนี้ได้ เป็นการจัดการความเสียหายมากกว่าการเผชิญหน้าครับ
แต่ในขณะเดียวกันบรรยากาศของความร่วมมือต่างๆ มันก็คงไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ โครงการใหม่ๆ ที่ต้องอาศัยความไว้ใจในระดับสูง คงจะเกิดขึ้นได้ยาก การลงทุนจากฝั่งอเมริกาก็อาจจะชะลอตัวเพราะความไม่แน่นอน มันเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ความสัมพันธ์ที่เยือกเย็น
เยือกเย็น
คือไม่ได้ขัดแย้งรุนแรง แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าในเชิงบวก
แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือนี่อาจจะเป็นแท็กติกของสหรัฐที่ใช้ไม้แข็งเพื่อบีบให้เราต้องยอมทำตามเกณฑ์ที่ตัวเองต้องการเร็วขึ้น เป็นไปได้ไหมคะ
ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าคิดครับ การทูตแบบกดดันก็เป็นเครื่องมือที่มหาอำนาจใช้กันอยู่เสมอ แต่ในกรณีนี้หลายฝ่ายมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่หยาบเกินไป
หยาบ
เหมือนใช้ค้อนปอนทุบนาฬิกาเพื่อซ่อมครับ มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในเรื่องทางเทคนิค แต่ความเสียหายข้างเคียงมันมหาศาลเกินไป โดยเฉพาะการผลักไสให้มิตรประเทศต้องไปหาที่พึ่งอื่น
ซึ่งที่พึ่งอื่นที่ว่าก็คงหนีไม่พ้นมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างจีนใช่ไหมคะ นี่แหละคือผลกระทบในระยะยาวที่น่าสนใจ
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้ามาตรการนี้ดำเนินไปเป็นเวลานาน มันจะเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แล้ว ให้เร็วขึ้นไปอีก
ก็คือ
คือบทบาทและอิทธิพลของสหรัฐในลาวจะลดน้อยถอยลงไปเองโดยปริยาย ในขณะที่จีนซึ่งอยู่ติดกันและพร้อมจะให้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว จะสามารถสอดแทรกเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้น ได้อย่างรวดเร็วและสมบูรณ์แบบ
มันไม่ใช่แค่การสร้างสุญญากาศทางอำนาจ แต่เหมือนกับว่าสหรัฐช่วยเปิดประตูให้จีนเดินเข้ามาได้สะดวกขึ้นด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่สหรัฐกำลังสร้างกำแพงทางการทูตกับลาว จีนกำลังสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมมณฑลยูนาน กับนครหลวงเวียงจันทร์
อ๋อ โครงการนั้น
ซึ่งเป็นโครงการเรือธงของ Belt and Road Initiative มันคือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก ฝั่งหนึ่งปิดประตู อีกฝั่งหนึ่งสร้างสะพานเชื่อม
โห
ถ้าเราเป็นผู้นำของประเทศเล็ก ๆ ที่ต้องเลือก เราจะหันหน้าไปทางไหนล่ะครับ
ที่เป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อของทั้งภูมิภาค
ใช่ครับ การที่ลาวเอนเอียงไปทางจีนมากขึ้น ย่อมส่งผลกระทบต่ออาเซียน ต่อสมดุลอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐในภาพรวม ทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ มาจากนโยบายตรวจคนเข้าเมืองข้อหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจเชิงนโยบายของประเทศมหาอำนาจนั้น มันส่งแรงกระเพื่อมเป็นลูกโซ่ที่ซับซ้อนและกว้างไกลกว่าที่เราคิดเสมอ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การที่พลเมืองลาวถูกแบนไม่ให้เข้าสหรัฐในช่วงเวลานั้น น่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจของนโยบายที่แข็งกร้าวโดยรวม มากกว่าจะเป็นการเจาะจงเล่นงานลาวโดยตรง
จากข้อมูลทั้งหมดที่มีข้อสรุปนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่สุดครับ แต่นี่คือบทเรียนที่สำคัญนะ ถึงแม้ต้นเหตุจะเป็นเรื่องทางเทคนิค หรือเป็นผลข้างเคียง แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง มันรุนแรงและเป็นเรื่องการเมืองเต็ม
อืม
ๆ ทั้งในแง่ภาพลักษณ์ของประเทศ ความรู้สึกของประชาชนชาวลาว และที่สำคัญคือ มันได้ทิ้งมรดกแห่งความไม่ไว้วางใจเอาไว้ ซึ่งแม้ว่านโยบายจะถูกยกเลิกไปแล้วในรัฐบาลถัดมา แต่รอยร้าวที่เกิดขึ้นก็ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการเยียวยา
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากค่ะ การเจาะลึกเรื่องนี้ทำให้เราเห็นเลยว่า การเมืองระหว่างประเทศมันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ แต่มันเต็มไปด้วยสีเทา และผลลัพธ์ที่ไม่ได้คาดคิดเต็มไปหมด แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อ
คำถามที่ว่าอะไรครับ
คำถามที่ว่า เมื่อมหาอำนาจหนึ่ง ลดบทบาทของตัวเองลงในประเทศเล็กๆ ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ก็ตาม อะไรคือปัจจัยที่จะกำหนดว่ามหาอำนาจใดจะก้าวเข้ามาแทนที่
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือ ประเทศเล็ก ๆ เหล่านั้น จะมีทางเลือกหรือมีอำนาจต่อรองมากน้อยแค่ไหน ในการรักษาสมดุลที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และประชาชนของตัวเองให้ได้มากที่สุด มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับหลาย ๆ ประเทศในยุคนี้จริง ๆ ค่ะ
นั่นเป็นคำถามที่เป็นหัวใจของความอยู่รอดทางการทูตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจาะลึกประเด็นข่าวร้อนต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจาะลึกข้อมูลวิเคราะห์ทันเหตุการณ์ไปกับ สี่สิบสี่ เอ็น เอ็น Thai Podcast